Kekasih Allah, kerana dia insan mulia, sedangkan diriku
ศาสนาอิสลามนี่คือจำเป็นอย่างยิ่ง ทุกคนจะต้องเรียนศึกษา เพราะเป็นคำสั่งของพระเจ้า ถ้าคนใดไม่เรียนแล้วก็ตายไปแล้วจะต้องมีการถูกลงโทษ อย่างน้อยๆจะต้องรู้จักกฎเกณฑ์ของมันของอิสลามว่ามีอะไรบ้าง นักเรียนนั้นจะต้องเรียนอักขระ อักษรภาษาอาหรับ จะมีทั้งหมด 30 อักษรด้วยกัน อักษรพยัญชนะของภาษาอาหรับ นักเรียนจะต้องสะกดแต่ละตัวแต่ละตัวให้ออกเสียงชัดเจนให้ถูกต้องในภาษาอาหรับ
Selagi upaya ku turuti ajarannya, apa terdaya ku amalkan sunnahnya, moga di dunia mendapat berkat, di akhirat sana beroleh syafaat.
Kerana peribadinya aku terpesona, kerana budinya aku jatuh cinta.